ไปสาย อันนี้เร็วๆ อืม อืม สิไปทางไหน หืมเกือบ เอานี่เอานี่ เอามาเล่นนี่นี่เอาเอา อืม เอามา อืม อย่าไปเห็ดไก่ มานี่มานี่ มานี่เร็วๆเออ สิไปไสล่ะนั่น สิไปไส บ่มาบ่ มาเร็ว กลับมา มานี่ มาเร็วๆเกิบ มาเกิบมาเกิบเกิบเกิบ มานี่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  มานี่ เออ มานี่มานี่ ไปอีกแล้วบ่ไปแล้วบ่ สิไปไสล่ะ มาลบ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 มา มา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  นั่นมาอีกแล้ว มาเกิบมา สละเจอได้ เฮ็ดหยัง เกิบสิไปไส สิไปไสเกิบ เกิบ สิไปไส สิไปหารถบ่ สินอนอยู่พุ่นบ่ บ่มาบ่ มาเร็ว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  มาเกิบมา นั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาเกิบเกิบ เกิบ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  อืม เกือบได้นี่ ไปอีกแล้วบ่ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เสือนมาอีกแล้วบ้านนี้ เกือบมาเกือบมา มาเร็วเร็ว มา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  อันนี้ อันนี้หนึ่งดึงอันหนึ่งดังดังก็ดัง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  อ่ะไปอีกแล้วบ่ ไปอีกแล้วบ่ บ่มาบ่ ไปแล้วไปแล้ว อ่ะแลนมาอีกแล้วแลนแลนมาอีกแล้วเอาจากสิบรอบแล้วได้บ่สิบรอบ อ่ะมามามาเกิดมามามา มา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 เร็วมาเร็วมาเร็วเออ เดี๋ยวจักรอบล่ะ แต่สามหรือสี่รอบสิถึงสิบรอบอยู่บ่ หืมถึงสิบรอบอยู่บ่ถึงสิบรอบอีกับกับกับอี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 กับ อืมนั่น นั่น อืม นั่น เห็นบ่ไปอีกแล้วบ่ไปอีกแล้วบ่ ไปอีกแล้วบ่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สิไปสายบานนี่ เพิ่นอีกเที่ยวนี่สิมาอยู่บ่เพิ่นอยู่ไกลได้อบานนี่ไปไปไกลพุ่น เกือบเกือบเกือบมามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็วคือสิบ่มาเข้าป่าละ มาเร็วมาเร็ว มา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  เร็วเร็ว มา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  มาเร็วเกือบเร็ว พูนเขาอยู่ป่า มามามาเร็ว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  ไปนำอยู่บ่ ออกมาเร็ว มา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  บ่มา ไปได้ไปได้ มากินข้าวเร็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 ว มาเกือบมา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  อ่าบ่มา อ่าแค่นี้ละจ้า สัตว์ผู้น่ารัก อีเกิบ